วันนี้ครัวบ้านผึ้งก็จะทำฝรั่งแช่บ๊วยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ตอนแรกเราก็เอาบ๊วยเค็มนะคะ มายียีก่อนค่ะทุกคนประมาณสักสิบสามสิบห้าเม็ดนะคะ ยีแล้วนำเม็ดออกให้หมดเลยนะคะ ไม่งั้นมันจะขมค่ะทุกคน เสร็จแล้วเราก็มานำน้ำสะอาดนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ และนำบ๊วยเค็มนะคะใส่เข้าไปหมดถุงเลยค่ะทุกคน บ๊วยเค็มนี่สามารถซื้อในสะดวกซื้อร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยนะคะ บ๊วยเค็มและบ๊วยหวานค่ะ นี่นี่ก็คือบ๊วยหวานนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ใส่จนหมดถุงเลยนะคะ เสร็จแล้วเราใส่เสร็จแล้วเราก็ไปตั้งไฟค่ะ ใส่น้ำตาลสองช้อน เพื่อความหวาน ถ้าเกิดใครชอบหวานกว่านี้ก็สามารถใส่เพิ่มได้ และนี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็พักไว้ให้มันเย็น ช่วงพักไว้เราก็มาปอกฝรั่งกันค่ะ ปอกผ่าเสร็จแล้วก็ เอานำช้อนนะคะ มาคว้านเม็ดให้หมดเลยค่ะ นะคะ อย่าให้เหลือไว้นะคะ เพราะเม็ดมันกินไม่ได้และอย่างมันแข็งมากเลยค่ะ ฝานให้หมดเลยนะคะ ทุกคน อย่าให้เหลือค่ะ ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาหั่นค่ะ หั่นอันนี้ก็คือหั่นแล้วก็ใส่กระปุกเลยนะคะ หั่นใส่กระปุกให้เต็มเลย เสร็จแล้ว เมื่อหั่นเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมานำบ๊วยมาใส่นะคะ นี่ค่ะ นี่คือบ๊วยหน้าตาของเรานะคะ ที่ตั้งไฟเสร็จแล้ว นำบ๊วยเสร็จแล้วก็มาปิดฝา ทิ้งไว้สักสิบสิบนาที ยี่สิบนาที หรือไม่ก็ใครอยากให้ชุ่มนี้ก็ครึ่งชั่วโมงก็ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ฝรั่งแช่บ๊วยของเราค่ะ